KRUAdotCOPodcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
วันแววค่ะ แวววันค่ะ คุณกำลังฟัง Eat and Travel Podcast รายการที่จะชวนนักกินแลกเปลี่ยนจากรอบโลก มาเล่าเรื่องอาหารให้อร่อยหู ให้คุณได้เดินทางรอบโลกผ่านอาหาร และสนุกกับอาหารไปตลอดการเดินทาง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับ Eat and Travel Podcast ค่ะ แวววันค่ะ วันแววค่ะ แล้ว EP นี้เราชวนใครมาเป็นนักกินแลกเปลี่ยนของเราคะ แววเฉลยสิ นักกินแลกเปลี่ยนของเรา EP นี้นะคะ เดินทางมาไกลมาก จากชั้นหนึ่งในตึกเดียวกันนี้เองค่ะ นั่นก็คือเชฟน่าน หงษ์วิวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับคุณน้อง
งั้นขออธิบายก่อนคำถามแรกที่ทุกคนงงเหลือเกินว่า เอ๊ะตระกูลเครือญาติที่มันอะไรนะ เชฟน่าน วันแววแวววันและบิ๊มกินแหลกเนี่ยเป็นอะไรกันคะ เชฟน่านช่วยแถลงไขหน่อยค่ะ
จริงๆ ถ้าวอวกับเชฟน่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นพี่น้องท้องเดียวกันก็คือคุณพ่อคุณแม่คนเดียวกันนั่นเองซึ่งได้ข่าวว่าคุณพ่อก็ถูกเอามาออกไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ อาจารย์ทวีทองหงษ์วิวัฒน์นะคะ ได้ออกพอดแคสต์ของเราไปแล้วใน EP ที่ 3 และ 3.5
เพราะเราอยู่ในแวดวงของอาหารครับซึ่งบิ๊มกินแหลกเป็นลูกพี่ลูกน้องหรือว่าเป็นลูกของน้าแท้ๆของพวกเรานั่นเอง
ขอเคลียร์เรื่องงงอีกเรื่องค่ะ เพราะต่อไปเนี้ยจะเลิกเรียกเชฟน่านว่าเชฟน่านแหละ เพราะว่ามันไม่ชินปาก จะเรียกว่าพี่ต้องแทน คำถามก็คือถามแทนผู้ฟังเลย ตกลงชื่อน่านหรือชื่อต้องกันแน่คะ
ชื่อทั้งน่านและชื่อทั้งต้องครับชื่อน่านเนี่ยเป็นชื่อจริงตามบัตรประชาชนเลยนะฮะส่วนชื่อต้องเนี่ยเป็นชื่อเล่นที่ในครอบครัวก็จะเรียกคำว่าต้องนะครับซึ่งมีความงงตั้งแต่ยังเด็กว่าในเมื่อชื่อจริงชื่อน่านแล้วจะมีชื่อต้องไปเพื่อเป็นกิมมิคของชีวิตละกัน
<laughs> ถ้าใครอยากดูสนิทเป็นพี่เป็นน้องกับเชฟน่านก็เปลี่ยนไปเรียกว่าพี่ต้องนะคะ
แต่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันใกล้ชิดขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ มันก็คงหนีไม่พ้นเรื่องในบ้านเนาะพี่ต้องเนาะค่ะ งั้นขอเริ่ม session สัมภาษณ์พี่ชายตัวเองณบัดนี้ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ความสนใจเรื่องอาหารของพี่ต้องเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนไหน หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเนี่ยพี่ต้องหรือที่เชฟเป็นเชฟน่านเนี่ยนางจบวิศวกรรมศาสตร์จุฬา ก็คือเส้นทางที่ผ่านมาไม่เคยเกี่ยวกับอาหารเลย แล้วแบบวนกลับมาที่อาหารได้ไง
มันจะเรียกว่าไม่เกี่ยวก็อาจจะไม่เชิงนะครับเพราะว่าเราถือว่าเป็นคนเดียวในตระกูลหลานๆลูกคุณยายหลานคุณยายทั้งหมดที่เข้าครัวช่วยนู่นช่วยนี่ในขณะที่คนอื่นเขาก็เป็นนักกินกันนะเนาะเราจะชอบเข้าไปป้วนเปี้ยนในห้องครัวแล้วก็ขอทำนู่นทำนี่อ่ะก็รู้สึกว่ามีเมนูในความทรงจำที่มันเป็นเมนูที่เราทำเองแล้วก็ผู้ใหญ่คุณยายพ่อแม่ชอบ
ข้าวผัดแหนม
ข้าวผัดแหนม จริงๆสมัยนี้ถ้าเรากลับไปกินฝีมือตัวเองสมัยก่อนก็อาจจะไม่อร่อยก็ได้แต่ว่ามันเป็นความทรงจำที่ฉันเข้าครัวแหละฉันผัดกับข้าวผัดไข่อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันมีเรื่องราวเหล่านี้อยู่ในเรื่องของความเป็นนักกินเนี่ยก็อันนี้ก็ตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นนักกินจริงๆหรือเปล่าแต่ด้วยความที่อยู่ในตระกูลหงส์วิวัฒน์เนี่ยซึ่งเราทำนิตยสารครัวทำหนังสือเกี่ยวกับตำราอาหารเนี่ยมันทำให้เราต้องเปิดโลกตลอดเวลาในระหว่างที่เราเติบโตขึ้นมาอะไรเงี้ยครับก็จะมีที่เราไปต่างจังหวัดไปเที่ยวกันครอบครัวก็จะหนีไม่พ้นตลาดสดตอนเช้าต้องไปดันด้นหา local ingredient อะไรบางอย่างพ่อแม่จะได้ไปเขียนคอลัมน์บ้างหรือว่าพ่อแม่ก็จะเปิดโลกให้เรารู้จักกับอาหารต่างๆบ้างทำให้เราเป็นคนที่ไม่ปฏิเสธอาหารใหม่ๆมันถูกสั่งสมมาตั้งแต่ยังเด็กเพราะว่าเราอยู่ในครอบครัวของการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารตั้งแต่เด็กเนาะเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่าโตขึ้นไม่มีใครวางแผนพ่อแม่ก็ไม่ได้วางแผนแต่ว่า พอเรากลับมาจากเรียนต่อปริญญาโทเนี่ยเราก็เลยเปิดร้านอาหารโดยที่ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับการทำร้านอาหารเท่าไหร่แล้วก็ทำไปทำมาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยฉันต้องทำอาหารเป็นนะจริงจังนะเปิดร้านอาหารแล้วถ้าทำอาหารเป็นมันน่าจะดีเราก็เลยไปเรียนทำอาหารดีกว่าก็เลยเป็นจุดตั้งต้นให้ทำอาหารอย่างจริงจังเป็นอาชีพจริงๆมันไม่ได้เหมือนในหนังเท่าไหร่ที่เราจะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยเราค้นพบเหมือนยูเรกาฉันเจอสิ่งที่ฉันชอบทำแล้ว แต่เราจำอารมณ์ของตอนที่เรานั่งเรียนทำอาหารได้ว่าไม่เหมือนกับตอนที่เราเรียนวิศวะอย่างใดเรารู้สึกเราสนใจเราอยากรู้ เราจดเราสนุกมากแล้วเรารู้สึกว่าเราทำได้ดีแล้วเราได้รับคำชมจากเชฟที่ตอนนั้นเป็นเชฟฝรั่งเศสมาสอนเนาะทำไมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปเป็นค่าเทอมมากกว่าที่เราเรียนมาตลอดชีวิตวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลย enjoy การทำอาหารมาตั้งแต่ตอนนั้น
ด้วยความที่เราเป็นครอบครัวเดียวกันเราก็จะมีทริปที่เราไปเที่ยวด้วยกันบ่อยครั้งซึ่งขอบอกเลยว่าทุกครั้งคือเรื่องกินเรื่องใหญ่ ก็เลยอยากจะถามพี่ต้องเนี่ยในฐานะที่มักจะรับหน้าที่ตัวแทนเป็นคน plan ทริปอะว่าคิดเห็นยังไงบ้างกับการกินเวลาไปเที่ยวกับครอบครัว
การไปเที่ยวกับครอบครัวเนี่ยครับทุกครั้งที่ไปเนี่ยมันก็จะมีประกอบด้วยคุณพ่อแม่ใช่ไหมก็คืออาจารย์ทวีทองปานิชไอ้รุ่นลูกรุ่นหลานไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่เพราะว่า
กินอะไรก็ได้
มีความกินง่ายนิดหน่อยแต่ว่าถ้าพ่อแม่กินแล้วมีความสุขหรือว่ากินแล้วเกิดความประทับใจเราจะรู้สึกว่าทริปนี้เนี่ยมันประสบความสำเร็จสำหรับเรา
แต่อยากให้บุพการีอร่อยอะ
แล้วเรารู้ว่าพ่อแม่เราอ่ะเขาเป็นคนทำการบ้านตั้งแต่เด็ก เวลาเราไปที่ไหนเนี่ยก็เขาก็จะ list ว่าแบบไอ้ที่ที่เราไปอ่ะเราควรไปกินอะไรเช่นถ้าไปอัมพวาบางตะบูน แม่ก็จะโจหัวมาเลยว่าฉันจะไปกินตัว
ใบชะคราม
ใบชะครามถูกต้องอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเงื่อนไขในการวางแผนทริปว่าอาหาร 30% นะ
แล้วก็ด้วยความที่แบบวัยอันสูงขึ้นทำให้พ่อแม่เริ่มมีข้อจำกัดอื่นๆขึ้นมาเช่นเริ่มไม่กินเนื้อสัตว์แล้ว
เริ่มไม่กินเนื้อสัตว์วัวหมูไก่ฉันไม่เอาก็ทำให้เรายิ่งต้องพิถีพิถันในการที่จะวางทริปและทริปที่ล่าสุดที่เป็นความทรงจำก็คือทริปรัสเซียมีโอกาสได้พาทั้งครอบครัวเลยไปรัสเซียก็จะมีตั้งแต่วัยพ่อแม่แหละแล้วก็วัยเราในฐานะลูกหลานเนาะแล้วก็มีลูกของเชฟน่านอีก
วัยเด็กแบบเด็กเด็กจิ๋วอีก
วัยเด็กอีก ใช่เด็กจิ๋ว
ครบทุกเจน
ต้องบริหารจัดการให้ทุกคนมีความสุขเป็นทริปที่ประทับใจเพราะว่าอาหารอร่อย
อ่ะ <laughs> เอา
<laughs> อาหารอร่อยเนี่ยไม่ใช่เราอร่อยคนเดียวเนาะมันแทบจะทุกคนเลยทุกคนเลยดีกว่าที่อร่อยรวมถึงลูกเราด้วยซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบทริปหลายทริปที่เราไปก่อนหน้ามีบางทริปที่อาหารไม่อร่อยเราจะจำไม่ค่อยได้
อืมก็จริง
ว่าเราไปทำอะไรมาบ้างวะ
แล้วทริปรัสเซียพี่ต้องทำการบ้านอะไรบ้างเพื่อให้ทุกคนได้กินอาหารอร่อย
รัสเซียเหรอรัสเซียเนี่ยก็เราต้อง plan ก่อนว่าเราไปอยู่เมืองอะไรใช่ไหมครับเราก็ตั้งใจว่าเราจะไปเที่ยวมอสโกซึ่งเป็นเมืองหลวงแล้วก็เป็นเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กซึ่งเป็นเมืองเขาเรียกไปเป็นเมืองหลวงแห่งที่2แล้วกันเป็นเมืองตากอากาศ ก็เป็นเมืองที่เขาเรียกว่ารุ่มรวยในเรื่องของอาหารมากเพราะเป็นเมืองของ ซาร์พระเจ้าซาร์สมัยก่อนที่เขาอยู่2เมืองนี้เป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเชฟฝรั่งเศสประจำมีเชฟจากหลายประเทศเลยประจำอยู่ราชวังเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยความที่ location ของรัสเซียเนี่ยมันอยู่ติดกับยุโรป ขณะเดียวกันมันอยู่ติดกับตะวันออกกลางทางด้านล่าง แล้วก็มีบริเวณที่ติดกับเอเชียด้วยอาหารรัสเซียจึงเป็นอาหารที่มีความงงมากชาติไหนกันแน่วะมีความกินได้ทุกชาติแล้วก็มีความเกี๊ยวไม่ได้เป็นเกี๊ยวแบบจีนอ่ะเป็นเกี๊ยวแบบแขกผสมยุโรปตะวันออกอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอาหารที่น่าสนใจมากเลยอ่ะน่าสนุกมันสนุกแบบนั้นจริงๆเราก็ทำมาก่อนว่า ถ้าฉันไปรัสเซียฉันต้องกินอะไรบ้างวะ
อ่ามีอะไรบ้าง
วันนี้อาจจะพูดชื่อผิดนะครับแล้วก็
ไม่ถึงสำเนียงใช่ไหม
คือภาษารัสเซียมันไม่ใช่ตัวอักษรภาษาอังกฤษเนาะทุกคนอาจจะเคยเห็นทำให้บางทีเราออกเสียงมันไม่เป็นเอาซะเลยแล้วก็บางทีออกเสียงก็ผิดผิดถูกถูกนะฮะแต่ว่า ได้เขียนบทความไว้เมื่อน่าจะประมาณปีที่แล้วนะครับผมเขียนเอง ว่า10อาหารรัสเซียที่ควรจะลองเนี่ยถ้าเราไปเยือนรัสเซียหรือมีโอกาสได้ไปร้านอาหารรัสเซียคืออะไรเพื่อนๆก็ลองเข้า KRUA.co นะไป search หาดูนะครับ
<laughs> นี่คือแวร์ tie-in ให้ด้วย
เผื่อเราให้ข้อมูลไม่ครบ ที่คิดว่าแบบไปรัสเซียแล้วควรกินเนาะก็ อันแรกเลยอาจจะไม่ได้อร่อยที่สุดแต่ว่ามันเป็นชื่อคุ้นหูอ่ะมันคือ beef stroganoff
<laughs> อ่าอันนี้เป็นแบบ basic
อันนี้คำว่าสโตรกานอฟเนี่ยมันก็มีความรัสเซียละคนไทยก็จะจำได้ว่าอ๋อไอ้ beef stroganoff มันเป็นน่าจะมาจากรัสเซียน่าอะไรอย่างเงี้ยครับ รสชาติก็ พื้นๆคนไทยชอบครีมครีมหน่อยเป็นจานเนื้อวัว จานนี้นะครับเป็นของโปรดของลูกชายผมเอง เพราะว่าเป็นสายกินเนื้อ แล้วก็เป็นจานที่รสชาติไม่แปลกเท่าไหร่ว่ามันเป็นซอสครีมกับเห็ดกับเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีเขาก็จะเสิร์ฟกับมันบด บางทีเขาก็จะเสิร์ฟกับเส้นพาสต้า ซึ่งทริปนี้บอกว่าเรากิน beef stroganoff แทบจะทุกร้าน
Comfort food ของเราเมื่ออยู่รัสเซีย
คือแบบบิ๊มกินแหลกเนี่ยแหละฮะเขาตั้งธงมาว่าเขาจะกิน beef stroganoff จนเจอ beef stroganoff ในรัสเซียที่อร่อยที่สุดของเขาให้ได้ ที่จำได้เลยว่ามันก็สั่งทุกที่จริงๆ
อันนี้คือเหมือนแบบถ้าได้กิน beef stroganoff ก็คือผ่านระดับประถมอะ
อปฐม ต่อมาที่ต้องกินก็คือว่าซุปเขาเรียกว่าบอช เป็นซุปที่เป็น chunky soup
เอ๊ะ มันเรียกว่า brosh หรือ brioche
ไม่รู้อะบอชบอช
brosh
BORCHT น่าจะบอชมากกว่า แต่ว่าอันนี้คือออกเสียงตามภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นภาษารัสเซียปุ๊บ
ไม่รู้ค่ะ
อาจจะไม่ใครรู้เรื่องเลย เป็นไปได้ ทางที่ดีก็ Google Translate นะครับบอชเนี่ยเป็นซุปที่ได้รับอิทธิพลสัญชาติเป็นยูเครนเนาะก็เป็นแบบ hearty soup คือซุปที่แบบมีเนื้อหนังมังสาเด่นสำคัญก็คือว่าเขาจะมีบีทรูทเป็นส่วนผสมหลัก
เออหนูชอบมากมันทำให้สีสวย
มันสีสวยแล้วก็หวานนะครับ แล้วก็ทำ base เป็นจากสต๊อกเนื้อ เขาจะกินกับขนมปัง ขนมปังนี่ไม่สำคัญ ที่สำคัญคือเป็นขนมปังที่ทาด้วยมันหมู
อ่าใช่มันหมูเป็นแบบเป็นชิ้นชิ้นชั้งๆเลยเหมือนเพสอ่ะ
ใช่ไหม เหมือนทำแทนเนยอ่ะ
เออ
ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบ
แปลกดีเนาะ
เออว่ะ เป็นการเปิดโลก มันก็ไม่ได้รู้สึกแบบอีหรือว่าอะไร มันก็เข้ากันดี แล้วเราก็ตามล่าหาบอสเนี่ยครับ ทุกร้านเหมือนกัน แต่อย่าถามว่าชอบที่ไหนเพราะจำไม่ได้
<chuckles>
แล้วมันก็มีรสชาติที่ไม่แปลกกับเราจนเกินไปเราไม่เรากินได้บ่อย
หนูชอบตรงที่ว่ามันออกเปรี้ยวนิดนึงมันเลยไม่เลี่ยนมากในความเป็นซุปเนื้อกินแล้วก็มี
อ่ะ ใช่
feeling ของความสดชื่นอยู่
ใช่ แล้วก็ที่จะต้องลองก็คือรัสเซียเนี่ยติดกับทะเลเขาเรียกทะเลเหนือด้านบน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเด่นเรื่องอาหารทะเลที่เป็นปลาก็ดี หรือปู king crab ก็ดี หรือคาเวียร์แต่คาเวียร์มีความแพงอ่ะกินแล้วไม่สบายใจ
กินมื้อเดียวต่อทริปก็ยังพอดี
อ่า คาเวียร์นะครับมีให้เลือกตั้งแต่เริ่มต้นคือคาเวียร์ที่เป็นเม็ดดำๆเล็กๆ อัญมณีที่มาจากปลาสเตอร์เจียน กระปุก 100 กรัมนี่อาจจะราคาสูงถึง 5,000 บาทได้ คือนับราคาเป็นเม็ดดีกว่า ว่าเม็ดหนึ่งราคาเท่าไหร่ นะฮะ
แล้วกินเข้าไปแล้วก็เอ๊ะอร่อยไหมเนี่ย
เออ กินเข้าไปก็แบบงงไอ้นี่มีความแบบด้วยความที่เราไปแล้วเนาะเราก็อยากลองว่า
เอ๊ะเค็มๆ
local เขาแบบมีอะไรดีใช่ไหมครับ มีร้านหนึ่งเสิร์ฟขนมปังกับเนื้อของมะพร้าว แล้วก็ top ด้วยคาเวียร์สีดำเนี่ย ก็โอเค แต่ว่าจะให้สั่งอีกไหมก็คงไม่สั่งเสียได้ตังค์
จริงๆคืออย่างคาเวียร์ค่ะถ้าเกิดสั่งตามร้านอาหารมันก็จะค่อนข้างแพงเนาะแต่ว่ามันมีเราแบบเดินไปแวะไปที่ตลาดอาหารอย่างเงี้ยมันก็จะมีร้านขายคาเวียร์อย่างเงี้ยมันถูกกว่าไหมพี่
ถูกกว่าแต่ก็แพงอยู่ดี
แต่ก็แพงอยู่ดี
อย่างนี้ก็อาจจะต้องมานั่งคุยกันว่าที่แพงที่ถูกมันไม่ได้ขายยี่ห้อเดียวกันเนาะแต่ลิ้นอย่างเรา บ้านๆคนไทยอะไรเงี้ยครับเราก็
กินไปก็ไม่รู้ความแตกต่าง
ไม่รู้ความแตกต่าง
อ้าวแต่ก็อาจจะมีคนแบบว่าอยากลิ้มลองเพราะฉะนั้น วันคิดว่าถ้าเกิดเราจะไปรัสเซียคือคาเวียร์ก็เป็นหนึ่งใน signature ที่ควรลอง
แล้วเขาบอกว่ากินกับทองคำเปลวเคยได้ยินไหม
แล้วทองคำเปลวมีรสชาติยังไงนะ
เราก็ไม่เข้าใจ <laughs> อันนี้ทางวิทยาศาสตร์เราบอกไม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นไอ้ที่เรียนวิศวะมาก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมมึงต้องกินกับทองคำวะ
ก็หรูๆป่ะ
รู้
อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากไปกินอ่ะแล้วทำการบ้านไปหน่อยมันอาจจะเห็นความหลากหลายของคาเวียร์ก็ได้แต่พอดีเราไม่ได้แบบ
ใช่
research ไปก็เลยไม่รู้เรื่องนี้เท่าไหร่
ครับ อาหารรัสเซียถือว่าเป็นอาหารที่ถ้าคุณอยากกินยุโรปคุณได้กินยุโรปถ้าคุณอยากกินตะวันออกกลาง Middle East คุณได้กินนะครับมี ถ้าคุณอยากกินแบบผสมเอเชียหน่อยคุณมีเกี๊ยวอันนี้เห็นชัดรัสเซียมีความมีสีสันในเรื่องของอาหารมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทำการบ้านดีๆเนี่ยเราจะได้กินอาหารที่อร่อยทุกมื้อ
ร้านอาหารที่เราหาได้ง่ายในรัสเซียมันจะมีประเภทแบบ Georgian food ด้วยซึ่งมันคืออะไรคะ
จอร์เจียเนี่ยนะครับเป็นประเทศเล็กๆในมอสโกหรือว่าในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนาะมันจะมีร้านอาหารที่จ่าหน้าเลยว่าเขาขายอาหารจอร์เจีย
จำร้านที่เราไปกินกันได้ไหมคะชื่อร้านอะไรคะ
ร้านนี้จำได้ว่าบังเอิญว่าอยู่ใกล้โรงแรมที่พักชื่ออ่านไม่ออกอีกแล้วขึ้นต้นด้วยตัว X A แล้วก็เป็น Y แต่ Y กลับทางอ่ะ ใช่ไหม
ไม่มีสะกดภาษาอังกฤษหรอ
ซา
ยากตรงนี้แหละ
อะไรก็สักอย่างนะอยู่ในมอสโกนะครับมันอ่านไม่ออกจริงๆอ่ะอยากบอกผู้ฟังมันอย่างนี้นะครับว่ามันอ่านไม่ออกจริงๆแล้วก็ด้วยความที่เราเป็นพอดแคสต์เราก็เลยไม่สามารถที่จะสะกดหรือว่าเห็นภาพอะไรได้เข้าไปดูที่ KRUA.co นะครับ
เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ใน description นะคะ
นะฮะ
มีเมนูหนึ่งที่ลูกพี่ชอบมากพอกลับมาเมืองไทยก็ต้องทำให้ลูกกิน
อันนี้อยู่ในร้านนี้แหละร้านอาหารจอร์เจียที่อยู่ในมอสโกเป็นเขาใช้เห็ดแชมปิญองธรรมดานี่แหละแล้วเขาก็ top ด้วยชีสแล้วก็น่าจะมีน้ำมันมะกอกแล้วเขาก็อบทั้งดอกแบบหงายเอาก้านดอกขึ้นพอมันหงายขึ้นปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็น น้ำของเห็ดมันถูกกักอยู่ในดอกเห็ดทั้งหมดเลย
น้ำมันไม่ไหลออก
น้ำไม่ไหลออกแล้วเวลากินเนี่ยถ้าเรากินทั้งดอกปุ๊บมันก็จะแบบแตก
Splash
น้ำเห็ดมันกระจายเต็มปาก
เสี่ยวหลงเปา
เสี่ยวหลงเปา นะครับแต่ว่า เป็นสิ่งหลงเปาที่ทำง่ายแล้วก็ หอมหอมน้ำเห็ดอ่ะไม่รู้จะบอกยังไง
เครื่องปรุงก็น้อยด้วยเนาะ
เครื่องปรุงน้อยนิดเดียวก็เลยรู้สึกว่าแบบทำง่ายจังน่าเอามาทำบ้าง
มีอีกร้านหนึ่งที่อยากจะให้พี่ต้องพูดถึงมันเป็นร้านที่เรากลับไปถึง2ครั้งในทริปรัสเซียเพราะว่าพ่อแม่ติดใจมาก
ที่ร้านชื่อว่า White Rabbit White Rabbit ไม่มีคนมอสโกกินเลย
เจอคนไทยด้วยจ้ะ
คุณไปคุณจะเจอแต่คนจีน คนเอเชีย เพราะว่าเขาถือว่าเป็น top best 50 restaurant ของโลก มันเหมือนเป็น destination เลยนะ สถานที่ตั้งของเขาเนี่ยเขาตั้งอยู่บนตึกสูงมากๆ พอเจอสถานที่ที่สวยงามปุ๊บผมตั้งคำถามเลยว่าแบบเฮีย มันจะอร่อยไหมเนี่ย
ปรามาสไว้ก่อน
ปรามาสไว้ว่าสถานที่มันหลอกเรา เรามาเพราะความหรูหรือเปล่า ปรากฏว่ามื้อแรกที่เราไปนะฮะ เราใช้เวลา 3 ชั่วโมง
นานมาก
คือเรางงมากว่าเราใช้เวลาอะไรวะเนี่ยกินอาหารมื้อเดียว 3 ชั่วโมง
คือคิดดูว่าลูกพี่ต้องอ่ะหลับแล้วก็ตื่นแล้วเป็นหนึ่งตื่นอ่ะ
หลับแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าแบบอะไรจะกินนานขนาดนี้ แต่ว่าสิ่งที่เรารับรู้ได้ก็คือว่าอาหารที่เนี่ยมันเป็นอาหารที่เอา local food หรือว่า local ที่มันเป็น culture ของรัสเซีย หรือว่าภูมิภาคนั้นเนี่ย เอามาทำให้มัน detail ขึ้น เอามาทำให้มันมีรายละเอียด แล้วเรารับรู้ได้ถึงความตั้งใจของคนทำจริงๆว่ะ เพราะเราไป2ครั้งครับ จริงๆต้องบอกว่าสปอนเซอร์เรา request ก็คือแม่เรานั่นเอง คุณนายแม่เขากินยากต้องบอกทุกคนว่าอย่างนี้ว่ากินยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย
เขาไม่กินเนื้อสัตว์แล้ว
เขาไม่กินหมูหมากาไก่แล้วล่ะ เขาจะไปกินเฉพาะอาหารทะเลเวลาเขาไปเดินทางเที่ยวเนี่ยเขาก็จะกินอาหารทะเลด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไปที่นี่ปุ๊บเนี่ยเขากินจำได้ว่าเขากิน lobster ได้ เขาก็กินปูได้ เธอก็อยากไปที่นี่อีก เพราะว่ากินแล้วอร่อย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าถามเราในฐานะคนทำอาหาร เราก็รู้สึกว่าเราให้ผ่านนะเขาพิถีพิถันแล้วถ้าเราจะเอาประสบการณ์ของเรากับเอาเงินเข้าแลกเนี่ย เราว่าร้านนี้เป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่ากับการเอาเงินเข้าแลก แล้วก็ถ้าพูดถึงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเราจะนึกถึงร้านอะไรสำหรับเราเนี่ยเราไม่ได้รู้จักทุกร้านเนาะต้องบอกอย่างนี้ แต่ว่าร้านที่เราหาข้อมูลแล้วเราไปกินเนี่ยผมชอบมาก ร้านนี้ชอบมากแล้วชอบมากกว่า White Rabbit อีก มันมีความ homey ของร้าน มันไม่ใช่เป็นร้านที่อยู่บนตึก top สูงเป็นโดมแก้ว
ไม่ต้องปีนบันไดกิน
ไม่ต้องปีนบันไดกิน แล้วเป็นมีร้านที่มีcorner ที่แบบเป็น playroom ให้เด็กเล่นนิดๆ คือเหมือนกินข้าวบ้านเพื่อน แล้วอาหารอร่อยมาก
มาลุ้นว่าจะออกเสียงชื่อร้านได้ไหม
ๆชื่อก็อ่านไม่ออกเหมือนเคย มันจะมีความคล้ายตัว R O C T แล้วก็ตัว N กลับด้าน
ยากเย็นจริงๆค่ะเดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะคะทุกคน
เดี๋ยวแปะลิงก์นะครับ ร้านนี้เราจำได้ว่าอาหารเขาไม่ได้แต่งหรูจำซุปอันนี้ได้ไหมครับ
จำได้ค่ะ
เป็นซุปเหมือนเป็นซุปเนยใส แล้วก็มีเนื้อกุ้ง อยู่ข้างในแค่นี้แล้วดูหน้าตาซุปมันไม่ได้เรื่องเลยแต่เป็นซุปในความทรงจำมากว่าลูกสาวชอบมาก
ก็คือใส่ถ้วยมาธรรมดาเลยอะ
ซดกินหมด แล้วเป็นครั้งแรกที่ลูกสาวกินกุ้งอย่างอเด็ดอร่อยที่ร้านนี้
โอนว่าความประทับใจคือมันแบบมันดูธรรมดา แต่ว่าพอกินเข้าไปแล้วมันตาวาวอ่ะมันเหมือนแบบรู้สึกได้ถึง detail ต่างๆนานาบนความธรรมดาที่เขาแบบก็เสิร์ฟมาเหมือนเราเสิร์ฟที่บ้านที่เราจะไม่ต้องตกแต่งอะไรกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
จำได้ว่าร้านนี้ที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยอร่อยทุกจานรู้สึกว่าแบบเหมือนโยนจานกันไปโยนจานกันมาเอาแบ่งกันกินนู่นนี่นั่น
คือเราไปยุโรปเนาะไปรัสเซียอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังจะกินแบบคนไทยที่แบบแชร์กันทุกอย่าง
เราแชร์ครับเราสั่งหลายอย่างแล้วเราก็วางตรงกลางแล้วเราก็อ้าวชิมแล้วเชิญโยนฝั่งนู้นไปโยนฝั่งนี้มาผัดกันชิมเหมือนทุกคนจะได้ชิมอาหารที่หลากหลายอันนี้เป็นวัฒนธรรมของครอบครัวเลยเวลาเราไปต่างประเทศที่ประเทศที่ฝรั่งไม่เข้าใจเราอะ ก็จะเกิดปัญหานิดหน่อยว่าเขาจะแบบ มองบนนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่สนใจครับเพื่อประสบการณ์การกินที่สนุกสนาน เราก็ยังทำอย่างนี้ต่อไปนะฮะถ้าเป็นยุคโควิดเราคงไม่รอดนะฮะ
อ๋อโอเคค่ะนี่คือยุคก่อนโควิดนะคะทุกคน เนี่ยพอพูดถึงโควิดก็รู้สึกว่าโอ๊ยเมื่อไหร่จะได้ไปทริปครอบครัวต่างประเทศแบบนี้อีก
จริงๆเราไม่ได้ไปบ่อยนะครับทุกคนอาจจะเข้าใจผิดนะฮะว่าแบบบ้านนี้มันเวอร์ไปหรือเปล่า นานๆทีจะเกิดทริปครอบครัวเช่นแบบสัก3ปีครั้ง4ปีครั้งแต่ทุกครั้งที่เราไปทริปครอบครัวที่เดินทางไปต่างประเทศหมุดหมายสำคัญที่เราคิดเสมอคือเราจะกินอะไรดี คุณบิมนี่เป็นหนักที่สุดฮะขออยากนินทาคุณบิมกินแหลกหน่อยได้ไหมฮะจำได้ว่ารัสเซียเนี่ยคุณบิมก็หนักมากเหมือนกัน คุณบิมมีหมุดหมายที่คุณบิมจะต้องกินซึ่งมันต้องจอง วันหนึ่งเราจำได้ว่าเราไปที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนี่แหละถึงเวลาแล้วคุณบิมต้องไปเพราะคุณบิมจองร้านเอาไว้
เขามัดมือชกไง
แล้วให้เราแบบให้เรารีบออกมา เพื่อที่เราจะได้ไปร้านที่คุณบิมจองไว้ทันอะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากที่เรา ไปกินร้านคุณบิมแล้วโอเคเราก็ถือว่ามันเป็นหมุดหมายสำคัญของเราแล้วกันก็เพราะฉะนั้นเนี่ย มีบิมกินแหลกไปทริปด้วยเนี่ยก็อยากจะโฆษณาเลยว่า นางเต็มที่จริงๆนะเรื่องกินของนางคือเบอร์หนึ่ง
เธอก็ยังโสดอยู่ด้วยนะคะใครอยากได้เธอไปร่วมครอบครัวเพื่อที่จะไปทริปกินแหลกของครอบครัวแบบนี้ก็ติดต่อได้ <laughs> เอาขายให้อ่ะ
อยากจะบอกว่า ประเทศรัสเซียถือเป็นประเทศสำหรับในความทรงจำของผมเองที่ อาหารอร่อยหลากหลาย วัฒนธรรมอาหารของเขาเนี่ย
รุ่มรวยเนาะ
รุ่มรวยมีสีสันแตกต่างจาก คำเล่าอ้างที่เคยได้ยินว่าอาหารรัสเซียไม่อร่อยเพราะว่า ถูกปิดประเทศมาสมัยเป็นคอมมิวนิสต์นานจนทำให้ วัฒนธรรมอาหารมันหายไปหมดเอาบิมกินแหลกวอวอแล้วก็เชฟน่านไปประกัน
เห็นด้วยค่ะ 100% และนี่ก็คือประสบการณ์จากนักกินแลกเปลี่ยนของเรานะคะ สุดท้ายนี้ขอพี่ต้องฝากผลงานหน่อยว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้นะครับก็อยากจะฝากผลงาน KRUA.co นะครับทั้งในส่วนของเว็บไซต์คอนเทนต์ต่างๆแล้วก็พอดแคสต์ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีรายการอาหารที่ผมเป็นพิธีกรเองมีรายการ CAY นะครับมีรายการของดีติดครัว แล้วก็อีกต่างๆนานาที่จะทำเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูกัน
โอเค ยังไงก็ฝากติดตามรายการ Eat and Travel นะคะ ได้ทุกวันพุธตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Spotify YouTube Apple Podcast Google Podcast นะคะ โดย search คำว่า Eat and Travel Podcast ได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ต้องหรือเชฟน่านของเรามากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อำลาทุกคนไปก่อนนะคะ ได้ปีใหม่แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ
KRUAdotCOPodcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก